อันนั้น 3,000 กว่าครับ เพิ่นเอาแล้ว
อันนี้ก็แม่นล่ะ
เพิ่นเอาแล้ว
เบิ่งเลย
เออ เพิ่นเอาแล้วนั่น
เนี่ย จักบาทก่อน
แถมให้นี่เด้อ เอาอันนั้น อันนี้ อันนี้ เอา 100
เอาลง เอาลง เอาลงตัวนี้
มันฝากมา
มันเลื่อนแล้วนะ 100 เอา เลื่อนก็ถือว่า
ร้อยอยู่ที่นั่นไงยังสั่น
เออ
ก็มาแถมกันอีกไหม แล้วก็อยู่ใต้รูปเขาคือกัน
แม่น
เอาถือไว้เพิ่นอันนี้ 100
ออกดีโพดบ้านเนี่ย
เขาจะเอาจังซี่แหมเอามาบัดนี้เอาไป
เอายังตายนี่ยังเป็นตัวหอม
โอ้ย ไปยังสินอนแม่เฮ้ย
นี่นั่นไปทางไหนล่ะ คือบ่เห็น บอกว่ามัน
จานร้อยค่ะ จานเดียวก็ได้ 40 บาทเลย
เอารถเจ้าว่าดีแต่บ่ใหญ่ข่อย
เอาตั้งกี่ตั้งบ้านกับบ่รถนี่
บ่แล้วครับ นำกัน นี่ไงแม่ เอาโลรถอยู่ครับ
เอาเท่าไหร่แม่
เอาโลรถครับ
เอา 200 ให้เจ็ดจานเลย 200 ให้เจ็ดจาน เอา 200 บ่แม่
กินเบิดบ่ล่ะแม่ สิกินเบิดบ่ล่ะ
อันนี้แม่ อันนี้
ฮะ
ใส่ไปสุก บ่เหมือนกับบ่บูดดอก
เออเตี้ย โอ้ โอ้ เตี้ย เอาให้เราโลดคัน
ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้
เอาให้เราโลด เอาให้เราโลด เออ โอ้ย เห็ดเกิดอยู่ เห็ดเกิดอยู่ข้างเสาไฟเบิ่งนะพี่น้อง
เอาจักสอง
เออ เห็ดเกิดอยู่กลาง เห็ดเกิดอยู่กลางเสาไฟ เออ โอ้ย
เอาแถมให้แน่
เออ
โอ้ย เดี๋ยวออกพอ 100
เออ เอา 200 เออ เออ เจ็ดจาน แบ่งกัน แบ่งเฮ็ดสองถุง
เอาแดงน้ำ
เออ เฮ็ดสองถุงก็ไม่เลิ่น เออ
เอาใส่น้ำบ่
เออ สองแล้ว อีกจานหนึ่ง เออ
มันก็ซ้ำกันแล้วก็ไม่ง่ายนั่น
สาม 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 มึงนะครับ มึงเอียงกับมึง
มาซ่อนบ่พี่น้อง
ไทยเอา ไทยเอา
แม่น สิไปลงยูทูบแม่คุณแม่
เออ เอาไปลง
อีกดอกนึง
เออ
สิมั่วหลายมันเบียร์ เบียร์หลายสิมั่ว
เนาะ
เป็น 250
ปีหนึ่งยังได้กินเทื่อหนึ่งเนี่ยนะ
เออ
แต่ภาพเพิ่นกับเบียร์
เออ มึงนะ
ว่ามันเก็บจาน
มีแต่คนอยากเห็น
เนาะ
เจ้าเห็นคนอยากเห็นนี่จะไปเฮ็ดที่ท้อง
เออ
มาอึ้งกับอึ้ง
เอาไปมันไปกับเปล่าหรอก
เฮ็ดข้อก็คือกัน เฮ็ดข้อก็ขายด้วยกัน
250 ไหม
เอากุญแจให้เราที่ละ เอากุญแจรถไปนะ เออ หาฝนตกมันสิถืกน้ำ
โอ้ย เห็นเนี่ยเราอยากเห็นเราไปขายบัตรตัวก่อนเห็นไป
ขายดี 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 เห็ด เห็ด
เป็นจังสี่ร้อย
เห็ดเกิดอยู่ข้างเสาไฟ
เวลาเขาเห็นเขาก็เป็นท่อนกัน
เห็ดเกิดอยู่กลางเสาไฟเบิ่งแหน่พี่น้อง
เขาไปเก็บอัน
300
เอาอีกครับ เอาสองจานสามจาน เอาจาน เอา
มักเรียกบ่มักจังสี่บ่มัก
ทีละ 40 เป็น
แกง เส้นมะขามอ่อน ผู้มักส้มเด้
ลูกน้อยมันพอได้ไป
เออ แม่นแม่นแม่น
โอ้ย บ่ต้องกินก่อน
อันจังยายอยู่เฮือนเรา เรากีกินกับข้าวเด้ แม่น เรากีกินกับข้าว
โอ้ย มาตลาดบ้านไผ่บ่เห็นตะไคร้ดูค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เราบ่ไปขายบ้านมื้อนี้ มาเอากับทีเลย เมียเราหัวตะเห็นเมียเรา
ว่าแม่นเมียยังว่าน้อยเราบอก
เออ เราว่าน้องสาวกับน้อง